โอ้เฮาโอ้ เฮาโอ้เฮาโอ้ ขอเราเด็ดละน้ำเจ้าจากโอ ขอเราโทน้ำเจ้าจากถ้วย หวานใจจวยละตัวปากล้านสาย เอามายาให้ล้านซ้ายให้คู่ ขันบ่คู่ตู้คอยบ่นี้ ตายเป็นผีกะสินำมาหลอก ออกจากบ้านกะสิวานดินน้ำ วานดินน้ำไหลแม่สาวยาน ตัดไม้ไผ่ลำเขียวเรียวงามเผาพอห้ามดัดไม้ให้ตรง จากไม้ป่าเผาถ่านบนเป็นผงสูตรลงปรุงแต่งดินประสิวดินประสิวดินดำดินประสิวอัดไม้เกี่ยวเป็นชั้นนวลบังไฟ อีสานเนื้อและเสือสิงถิ่นใต้วัดรวมใจประชาชนรวมบุญ เสียงดนตรีปีกองพายักทำนองรำรายสายเอว เสียงพินแขนโดดดงของปีรำวงทุ่มมงทุ่มมง เสียงบทเพลงโห่ร้องลีลาทำนองเสื่องบุญเสื่องบุญ บุญบังไฟขึ้นฟ้าสนุกลีลาเสื่องบุญบังไฟโอ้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  ถึงเดือนหกยกเป็นบุญงานบุญงานใหญ่งานบุญบังไฟ องค์ผ้าแดงละพังขี้นางไอประชาชนแห่ไหลร่วมใจจัดงานน้ำทำนาละฟ้าฝนไม่ดีบอกปีนี้มีน้ำทำนาจุดบัง ไฟให้ทะยานขึ้นฟ้าบวงสรวงเทวาองค์พระยาแทน จุดบังไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาละฝนเทฝนเท บังไฟใหม่ขึ้นฟ้าเอาคนลงมาลงตมลงตม ต้มลงต้มลงต้มบังไฟสุขสมอารมณ์เฮฮาจุดบังไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาละฝนเทลงมา ให้เทลงมาลงมาลงมาให้หน้าน้ำหงน้ำหงน้ำหงท่องน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกมีน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกเปียกฝนบนฟ้า จากพระยาแทนโอ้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  โอ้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  ถึงเดือนหกยกเป็นบุญงานบุญงานใหญ่งานบุญบังไฟ องค์ผาแดงละพังขี้นางไอประชาชนแห่ไหลร่วมใจจัดงานน้ำทำนาละฟ้าฝนไม่ดีบอกปีนี้มีน้ำทำนา จุดบังไฟให้ทะยานขึ้นฟ้าบวงสรวงเทวาองค์พระยาแท้ จุดบังไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาละฝนเทฝนเท บังไฟใหม่ขึ้นฟ้าเอาคนลงมาลงตมลงตม ต้มลงต้มลงต้มบังไฟสุขสมอารมณ์เฮฮาจุดบังไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาละฝนเทลงมา ให้เทลงมาลงมาลงมาให้หน้าน้ำหงน้ำหงน้ำหงท่องน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกมีน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกเปียกฝนบนฟ้า จากพระยาแทนโอ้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  โอ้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 เฮาโอ้เฮาโอ้ ขอบพระคุณครับ
มวนบ่ค่ะมวนบ่ค่ะถ้ามวนขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
สวดๆจากเทียค่ะ
อุ้ยอันป่าคอใหญ่จะตำหัวฉันแล้วค่ะ
พี่แบงค์ค่ะพี่แบงค์พี่แบงค์ค่ะพี่แบงค์ค่ะอย่าเพิ่งไปค่ะ
หนูชอบพี่ร้องเพลงนี้อีกแล้วค่ะ
ชอบตรงไหนครับ
ท่อนแรกพี่ร้องว่าอะไรนะคะ
ท่อนไหนครับ
ท่อนแรกเลยอะค่ะ ขึ้นเพลงต้นเพลงเลยค่ะ
เป็นการเซิ้งบั้งไฟครับประเพณีชาวอีสานของเรานะครับ
ทำทาห้องให้ฟังแน่จังหน่อย
โอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
อย่างต่อ
ขอเราเด็ดและน้ำเจ้าจักโอ
อันนี้ล่ะค่ะมากมาก
มักเรา
ขอเหล่าเดชน้ำเจ้าจักโต
ขอเราเด็ดน้ำเจ้าจักโอ
อ๋อขอเหล่าเดชน้ำเจ้าจักอง
แปลว่าอะไรคะ
โอครับโอ
โอจักโอจักอง
ครับประมาณนั้นครับ
หนูกินเป็นองบ่กินเป็นโอ
กสิแม่นละเบื้องจากหุ่นแล้วก็ได้
อันนี้น่ะหนูไม่ได้กินหนูกินโอง
ไม่ได้กินเหล้า ซัพพอร์แมน
เพลงว่างหันม้วนมวนเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
มวนบักคัก
มวนบักคักหลายคนอาจจะสงสัยมวนบักคักแปลว่าอะไรครับ
แปลตรงตัวนะคะมวนบักคักแปลว่าสนุกมาก นะคะเข้าใจไหมคะมวนบักคัก
สนุกมาก
สนุกมาก
ครับผม
แปลตรงโตเนาะ
ครับผม
บังหันนี่อันแบกอีหยังนะ
แบกบั้งไฟครับผม
งูสิง
งูสิงมันมีงอนยังวะ
เอากับเบิ้งเนี่ยโตน้อยๆนึงแม่
โตใหญ่แต่มันสั่นซื้อ
โอ้ตัวใหญ่แต่มันสั่นไม่เป็นตาย่านเนาะ งูอย่างเป็นตาย่านให้เนาะ
ผมมีอย่างเป็นตายานทอพิธีกรแล้วล่ะที่ชีวิตผม
คนไหนคะคนนู้นใช่ไหมคะ
คนนี้ครับคน
ต่อเมื่อคุณมายืนตรงนี้นะคะ คุณจะรู้อะไรสวรรค์อะไรนรกค่ะ
ครับ ในสวรรค์ เสียงหัวเราะคือเสียบแท้
อุ้ย ส่วนสีว่าหาสวรรค์แม่นบ่ค่ะหายากค่ะ
ครับ
เพลงว่างหันนี่ก็เป็นเพลงสุดท้ายของเขาแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผมเป็นเพลงสุดท้ายครับ
รู้สึกจังไหนนะคะห้องเพลงว่างหันนี่
ก็ มีหลายความรู้สึกนะครับ
มวนอยู่ผู้เดียวนะหนูเห็นน่ะ
ความรู้สึกแรกสนุกครับ
เดาไงเลยจนว่าขาไม่จะผูเอาโสด
แต่ความรู้สึกหลังนี่เป็นความรู้สึกที่ เหมือนเป็นเพลงสุดท้ายของชีวิตนักศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต
เอาอย่าให้ค่ะอย่าให้อย่าให้ เศร้าเศร้าอึบอึบ
ปีที่5นะครับ
อึบอึบเฮ็ดจังสิ จังสิ
ครับ
เฮ็ดจังสิจะได้บ่ให้
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับออบครับ
เราเลิกคุยกันเถอะค่ะข้างหลังเขาพร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ ต้องขอเชิญทีมงานการจัดการแสดงในครั้งนี้นะคะที่ทำให้ทุกท่านนะคะได้รับความสนุกความสนานในครั้งนี้ค่ะขอเชิญนักศึกษาเอกดนตรีศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาหน้าเวทีเลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
จากมาคุ้มคุ้มดอกแบกหอดขาไหม อู้เยอะเนาะ
อุ้ย เราทำไมห่างไกลกันจังเลยคะน้องแบ๊กคะ
เหมือนเป็นผู้ชายให้เราเลือกเลยอ่ะ แล้วก็ขอเชิญนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่5นะคะ หน้าเวทีเลยค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะในครั้งนี้นะคะก็คือแดนเซอร์สาวสวยนะคะจากโหมพระโชโคราชค่ะ
สนใจสามารถติดต่อการแสดงได้เลยนะคะ
แล้วก็ขอเชิญนะคะ คณาจารย์นะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะขึ้นร่วมถ่ายรูปบนเวทีด้วยค่ะ ขอเชิญด้วยค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะพิธีกรสาวใหญ่ค่ะ สวยไหมคะ <laughs> อุ๊ยรู้สึกตลกตัวเองยังไงก็ไม่รู้เนาะ มันมองกระจกอยู่ตลอดเวลา
ใช่
สุดท้ายนะคะก่อนที่เราจะร้องเพลงราชภัฏนครราชสีมาและร้องเพลงสรรเสริญเพื่อจบการโชว์ผลงานในครั้งนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีนะคะร้านเสม็ดค่ะร้านบ้านฝรั่งค่ะร้านอัมพวานครราชสีมานะคะและร้านยาวปลายค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคณาจารย์ทุกๆท่านนะคะแล้วก็ผู้ชมทุกๆคนนะคะที่ให้เกียรติมารับชมรับฟังในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขยับเข้าไปเลยก็ได้นะ
ซาวดนตรีเปิดเลยค่ะเราจะร้องเพลงราชภัฏนครราชสีมาร่วมกันนะคะ เอาหัวก็เห็นมีคนอยู่กลางเทิงพร้อม
มีป่ะค่ะ
ราชภัฏราชสีมาสานสัญญาและสายสัมพันธ์ ให้เรารวมเป็นหนึ่งเดียวตลอดไป ดาบแกล่งแห่งเมืองหญิงกล้าคมปัญญาที่เลื่องลือไกล ตำนานจากที่ราบสูงแผ่นดินทองทุ่งตะโกราย สีเขียวเหลืองที่คุณใต้ร่มคูณพริ้วช่อชูใบ คือภาพความจำยิ่งใหญ่ ที่เห็นมานาน ดังลำตะคองไหลล่องไปตามกาลเวลา แต่ไม่เคยลืมความเป็นมาว่าพวกเรานั้น หยัดยืนเติบโตมาภายใต้ฟ้าตะวันสีทอง ราชพฤกษ์และลำตะคองยังกูร้องเรียกเธอกับฉัน ราชภัฏราชสีมาสารสัญญาและสายสัมพันธ์ ให้เรารวมเป็นหนึ่งเดียวตลอดไป ก่อเกียรติภูมิกว้างไกลเวียนกันไปสารสร้างตำนาน รวมใจกันเป็นพี่น้องเป็นเจ้าของบ้านหลังเดียวกัน คุณธรรมความดีสามัคคีและจรรยาบรรณ ประสานใจเราให้อยู่ ให้รักกันมา ดังลำตะคองไหลล่องไปตามกาลเวลา แต่ไม่เคยลืมความเป็นมาว่าพวกเรานั้น ยืนเติบโตมาภายใต้ฟ้าตะวันสีทอง ราชพฤกษ์และลำตะคองยังกูร้องเรียกเธอกับฉัน ราชภัฏราชสีมาสารสัญญาและสายสัมพันธ์ ให้เรารวมเป็นหนึ่งเดียวตลอดไป ดังลำตะคองไหลล่องไปตามกาลเวลา แต่ไม่เคยลืมความเป็นมาว่าพวกเรานั้น อยากยืนเติบโตมาภายใต้ฟ้าตะวันสีทอง ราชพฤกษ์และลำตะคองยังกูร้องเรียกเธอกับฉัน ราชภัฏราชสีมา สารสัญญาและสายสัมพันธ์ ให้เรารวมเป็นหนึ่งเดียวตลอดไป ให้เรารวมเป็นหนึ่งเดียวตลอดไป
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เราต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นแรงเชียร์แรงใจกับพวกเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ทุกท่านนะคะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ
ค่ะ ถ่ายรูปก่อน ต้องถ่ายรูปได้ไหม โอ้ยกัน